ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า News and Cuff กินแล้วยัง
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน แน่นอนคุณผู้ชมค่ะสี่แม่ยืนตรงนี้แล้วเราทั้งหมดสี่คนมาพร้อมกับสามพี่น้องตระกูลยัง
ศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อาหารนูสแอนด์คอฟกินแล้วยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
คุณผู้ชมค่ะทั้งหมดสามพี่น้องตระกูลยังนะคะจะมาช่วยดูแลร่างกายและสุขภาพของเราให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นร้านอาหาร Nood and Coff นะคะเป็นร้านอาหารเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเพราะเป็นอาหารที่เหมาะกับสุขภาพหลายคนพอบอกสุขภาพปุ๊บอี
ไม่อร่อยแน่
อร่อยเหรอ
ขีดเส้นใต้ว่าอร่อยโคตรโคตร
เลย
และที่สำคัญผักผลไม้ของเขาเนี่ยเขาเลือกแบบว่าปลอดสารพิษทั้งหมดเลยนะคะเป็นออร์แกนิกทั้งหมด
ใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืม
ชอบเครื่องปรุงก็เป็นพิเศษมาก
เขาทำเองค่ะ
ทำเองไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปผัดต้มแกงอะไรคือทำเองแล้วอร่อยมากไป
ใช่
นี่นี่คิดอยู่
ชิมมาแล้ว
อืม
Low
นะ
เรียกว่า low sodium เลย
sodium
ใช่
แหละ
อืม
นี่กำลังคิดอยู่อะถ้าไปเป็นลูกค้าหนูเนี่ยไปเป็นลูกค้าเข้าสักเดือนเนี่ยน้ำหนักน่าจะลดลงนะเพราะว่า
Low อยู่แล้ว
อืม
ของดีๆทั้งนั้นเลยที่เขาทำให้เรากินใช่ไหมคุณแม่
ได้ใช่ใช่
น่าสนใจร่างกายเราจะต้องแข็งแรงผิวพรรณเราจะต้องดีด้วย
เราจะเน้นในเรื่องของการย่อยง่ายด้วยคุณผู้ชมค่ะบรรดาเนื้อเนื้อแดงไม่มีนะก็จะมีแต่เฉพาะเอ่อปลา
อืม อ่า
กุ้งอ่าอย่างนี้เลยและที่สำคัญคือผักต้องหลากหลายภายใต้คอนเซปต์ wellness food ค่ะนอกจากอาหารแล้วยังมีน้ำสุขภาพด้วยเป็นน้ำดื่มสุขภาพและอีกอันนึงหลายคนบอกโอ้ยเราต้องอดเบเกอรี่นี่สายเบเกอรี่ไงขอโทษค่ะมีค่ะ
อืม อ่า ว้ายมีด้วย
เลิศนะ
ใช่แล้วค่ะเป็นเบเกอรี่ที่อร่อยโคตรๆเช่นเดียวกันใส่ธัญพืชและที่สำคัญคือน้ำตาลแต่ของเขาเป็นน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติ
เออ
จากย่าหวาน
ค่ะจากเยาอ่ะ
จากหญ้าหวาน
เพราะฉะนั้นนะคะดิฉันต้อง
หนูระวังระวัง
ขอขอบคุณศูนย์ธรรมชาติบำบัดนะคะอ่า
ทำไมกัน
Wellness Care ที่สนับสนุนรายการผู้หญิงทำมาหากินของเรา
ใช่
อือหือ
ขอขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะ
แล้ววันนี้นะคุณแม่อาหารตั้ง
เออ
ไงคะ
อลังการทั้งสองด้านเนี่ยนะคะต้องบอกเลยท่านผู้ชมค่ะคืออาหารที่เคยมาออกร้านกับเราแล้ว
อืม
มาออกรายการของเราตอนที่มาคือแบบชีวิตแย่มากแต่
ใช่ค่ะ
อืม
หลังจากออกรายการเราแล้วชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนจากเดิมเคยมีร้านตอนนี้ไม่มีร้านแล้ว
มี มี
ช่วยให้เกียรติด้วย
ไม่มีร้านนั้นแล้วแต่เป็นร้านที่ใหญ่โตกว่าเดิม
อ่าเนี่ย
วันนี้มาทั้งคาวแล้วก็หวานค่ะพี่สุขาขอต้อนรับเจ๊เปียตำนมระเบิดและเชฟเฟรม
ค่ะ
Noodam Kitchen ค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
อุ้ยเห็นแล้วชื่นใจเนาะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราถือว่าทั้งสองร้านเป็นตัวแทนของคนทำมาหากินตัวจริงเสียงจริงที่เคยมาออกในรายการผู้หญิงทำมาหากินของเราแล้วมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทางด้านการค้าการขายแล้วก็ชีวิตด้วยเนาะคุณภาพชีวิตด้วย
ดีขึ้นมากแม่
เริ่มขึ้นมากไหมคะ
ดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากแม่
จะเเป็นไงพวกหลังจากที่ออกรายการเราไปแจกครั้งที่แล้วเป็นไงบ้าง feedback
ออเดอร์ปังมากเลยค่ะใช่ค่ะหลังจากที่รายการ on air ปุ๊บมีโทรศัพท์เข้ามี message เข้าคือเข้ามาทุกช่องทาง
พอหลังจากเราขึ้นเบอร์ร้านปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
สายเข้ารับไม่ทันเลยค่ะมันสายซ้อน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 
เห็นบอกคนเข้ามาสั่งครัวซองน้องเฟรมเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นร้อยๆเลยค่ะใช่
ชื่นใจชื่นใจเฟรม
ดีใจจังเลยเนาะ
น้องเปียละแม่น้องเปียแล้วอ่ะ
เห็นบอกว่าสู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอยถ้าถอยต้องถอยรถเบนซ์นะคะ
พอได้อย่าถอยถ้าถอยต้องถอยรถเบนซ์ค่ะถ้าถอยต้องถอยรถเบนซ์ค่ะ
แล้วก็ถอยจริงๆ
วันนี้หนูทำได้แล้วแม่
เก่งมากดีใจนี่ทำได้เมื่อไหร่อ่ะ
ก็หลังจากออกรายการหนึ่งปี
ออกมายัง
หนึ่งปี
พอหลังจากที่หนูออกรายการวันนั้น feedback
คนโทรมาไม่หยุดเลยแม่ต้องขยายร้านทันที
จากที่ออกรายการไปตอนแรกเจ๊เปียมารายการเราบอกว่ามีห้าโต๊ะเนาะน้องเนาะแต่ตอนนี้คือกลายเป็นสามสิบโต๊ะค่ะ
ต้องรับลูกน้องเพิ่มไหม
เออไม่ถอยเบนซ์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงวะ
เจ็ดคนแล้วเนาะ
วันที่หนูถอยรถเบนซ์ความรู้สึกหนูเป็นยังไงวันนั้น
ส้มตำเงินล้านใครก็ทำได้
ค่ะ
ต้องลองอันเนี้ยต้องลอง
เปียกำลังจะบอกทุกคนว่าไม่ใช่เฉพาะเปียที่ทำได้
ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้อย่าง
ได้ทุกคนค่ะ
แล้วเฟรมมันลูกชีวิตหลังจาก
เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
บ้าง
ออเดอร์ค่อนข้างเยอะค่ะเยอะมาก
บอกครัวไฟลุกนี่พี่เตข่าว
ใช่ค่ะคือครัวทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะก็คือแปะมือกับแฟนช่วงที่หนูทำแฟนจะพักใช่นอน
จ้ะ
พอแฟนตื่นมาทำหนูก็นอนแปะมือ
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
หลังจากออกรายการเราไปเหรอ
ใช่ค่ะ
คือครัวเนี่ยครัวเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้พักเลยนะเตาเตาเนี่ยไม่ได้ปิดเลย
มันเหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเจ๊เขาเรียกว่าโหยการทำงานเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะคือมันมันเคยไม่มีเลยอะค่ะเคยไม่มีออเดอร์เลยเราทำอะไรก็แบบค่อนข้างจะแย่เอาจริงออเดอร์สองสามร้อยเนี่ยคือมันหายากมากแต่ตอนนี้คือได้หกหลักแล้ว
โอ้ที่สำคัญคือเขาบอกว่าจะสั่งมากสั่งน้อยคือรับหมดเลยนะไม่ได้เกี่ยงว่าอุ้ยสั่งน้อยไม่เอาไม่เอาแล้วเลือกอะไรเงี้ยไม่ไม่นะ
สั่งออเดอร์เดียวหนูก็รับค่ะ
นั่นน่ะ
ไม่มีเงินน้อยอ่ะนะน้องเอาหมดทุกอย่าง
ใช่
แล้วของเฟรมมีเมนูอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ที่แบบปังสุดๆคือเค้กค่ะ
หรอ
เหมือนเราเหมือนเป็นโรงงานผลิตค่ะแล้วก็ให้เขามารับไปสร้างแบรนด์ของตัวเอง
แต่ละอันแม่ดูดิน่ารัก
ใช่ค่ะตอนนี้หนูก็มีร้านที่รับประจำอยู่ประมาณเกือบสิบล้าน
งั้นแสดงว่าอันนี้ออกเยอะสุดเลย
ใช่ค่ะอันนี้ออกเยอะสุด
วันวันละกี่ลูก
เกือบพันปอนด์อยู่ค่ะ
โอ้ my god ปังไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมน้องเฟรมเนี่ยยอดขายเกือบพันปอนด์ต่อวันเลยนะ แล้วเจ๊เปียล่ะคะจะขนาดไหนช่วงหน้ามาอัปเดตกันต่อค่ะ
Wellness Redo มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
อ้าวอะไรเนี่ย นี่มันเลยสามหาวแล้วนะหนู
แล้วไม่ได้หาวเลยนะหาวจริงเดินตาโคตร ไม่ได้การแสดงนะ
แกอดตลับขับจะนอนมาจากไหนเนี่ย
ผมคืนไม่ได้นอนเลย ใช่
มันก็แน่นอน
พี่นุ้ยมันซื้อผ้าห่มมาให้ฉันใหม่แม่เขาซื้อมาห่มให้หนู ผ้าห่มบ้าบออะไรไม่รู้พอห่มแล้วนะร้อนร้อน พอไม่ห่มก็หนาวหนาวหนูก็ไม่รู้จำไงดีจำไงดี
เราก็เอาใจยากอะเราอะเรื่องนี้เนี่ยนะต้องปรึกษาคนนี้ เพราะคนนี้เขาคือกูรูเรื่องผ้าห่มเขารู้จักผ้าห่มเป็นอย่างดีแล้วก็พร้อมที่จะแนะนำขอต้อนรับคุณใบตองค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ใบตองเบดดิ้งช็อปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่พิธีกรนะถามใบตองแบบไม่หยุดปากเลยอ่ะอยากรู้เรื่องอะไรกันคะ
เห็นบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผ้าห่มโดยตรง
เกี่ยวกับพวกเครื่องนอนอ่ะ
กราบขอบคุณค่ะ
จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
จุดเริ่มต้นค่ะเราเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงมาก่อนค่ะแล้ววันนั้นคุณสามีก็แอบไปเอาชุดผ้านวมมาขายชุดหนึ่งก็เลยเปิดห้องข้างๆเลยค่ะลองขายผ้าห่มดูแล้วก็ศึกษาไปด้วยปรากฏว่าผ้าห่มขายดีมากเพราะว่าผ้าห่มใช่เพราะผ้าห่มเป็นผ้าที่ใช้ทุกบ้านก็หันมาทุ่มเทกับธุรกิจตัวนี้อย่างจริงจังเลย
แล้วใช้เวลานานไหมกว่าจะเป็นกูรูเรื่องผ้าห่มเนี่ยจ้ะ
ตัวนี้ต้องใช้เวลาศึกษาทั้งหมดเจ็ดปีค่ะ
โอ้โห
เราศึกษาเกี่ยวกับอะไรบ้างเกี่ยว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อผ้าค่ะเรื่องเนื้อผ้าเรื่องการซักนะคะเรื่องกระบวนการผลิตต่างๆชิ้นไหนมีมาตรฐานยังไงอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติเราสั่ง ผลิตมาอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ตรงตามสเปคทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องใช้ตัวเองเป็นตัวทดลองก่อนค่ะไม่ว่าจะใช้เองซักเองห่มเองใช้ทุกอย่างเองที่คนเราจะเจอปัญหาเกี่ยวกับผ้าห่มทั้งหมดเลย
เพื่อที่จะได้ตอบลูกค้าได้ถูกต้อง
ใช่และเราจะได้แนะนำให้ลูกค้าได้ถูกต้องด้วยนะคะรวมไปถึงเรื่องเนื้อผ้าการซักต่างๆนะคะ
คือเรียกว่าตองใช้วิธีศึกษามาก็หลายปีสำเร็จเสร็จแล้วเนี่ยมีกี่แบบอะที่มันแบบเป็น
สำเร็จแล้วตอนนี้ตอนนี้อย่างอย่างที่ที่ตัวนี้ค่ะอันนี้เป็น signature ของทางร้านตัวนี้เขาเรียกยายไหมมิ้นมีกลิ่นหอมของกลิ่นมิ้นอ่อนๆนะเป็น signature ของทางร้าน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นมันจะได้กลิ่นตอนไหนตอนเราขยี้หรือตอนเรา
ใช่ตอนเราขยี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้เหมาะเหมาะสำหรับบ้านไหนที่แบบเออชอบความผ่อนคลายขยี้ไปเลยค่ะยิ่งบ้านแล้วตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเวลาซักแล้วเนี่ยคือกลิ่นมิ้นจะไม่หายนะ
ราคาเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
ราคาตัวนี้ปกติขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดที่รับชมอยู่รับไปเลยค่ะกลิ่นหอมนุ่มแบบนี้ราคาเพียงเหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
กว้างกี่ฟุต
ตัวนี้ขนาดเจ็ดฟุตค่ะหกสีค่ะตัวนี้นะ
เอามาต่อ
อ่ารุ่นนี้ไปแล้วนะรุ่นนี้ไปแล้วต่อไปรุ่นไหนต่อ
ไปต่อที่ขายดีมาก The Best อันนี้คือผ้าห่มนาโนหนาเกรดพรีเมียมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นผ้าห่มนาโนนุ่มมากตัวนี้ซักได้ทั้งเครื่องซักได้ทั้งมือเลยนะบ้านไหนมีเครื่องอบแห้งก็ใช้ได้ด้วย
ซักมือก็ได้
ใช่เครื่องอบแห้งใช้ได้เลยนะคะปกติ แปรงปัดไปเลยจ้ะแม่จ๋าอย่ากลัวนะคะ
ไม่ต้องกลัวว่าขนมันจะพัง
ใช่ขนไม่หลุดค่ะแม่ตัวนี้หกฟุตค่ะเป็นผ้าห่มที่ห่มสบายใช้ได้ทุกฤดูใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
เท่าไหร่รุ่นนี้เท่าไหร่ลูก
ตัวนี้นะคะปกติขายอยู่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่ขายค่ะวันนี้ขายเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ว้าว
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เท่านั้น
ซื้อไปสิบผืนเลยปีใหม่ไว้ห่อเป็นของขวัญ
ใช่แบบนี้เลยค่ะเลิศจะมีถุงใส่ซิปใส่แบบนี้ภายใต้แบรนด์ของใบตองบอดี้ช็อปนะคะ
อ่าอันนี้เป็นนาโนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อไปเป็นรุ่นไหนอีกน้องตอง
อีกรุ่นต่อไปตัวนี้เป็นขนมิงนะคะขนมิงชั้นเดียว
กว้างเท่าไหร่ลูกกว้างเท่าไหร่
ตัวนี้ขนาดแปดฟุตเป็นผ้าห่มที่ห่มได้ทั้งสองด้านแบบนี้แต่เขามีผืนเดียวอันนี้เราเรียกชั้นเดียวนะคะแม่แล้วก็เหมือนกันค่ะวิธีการง่ายๆเลยปัดเข้าไปค่ะแม่ซักได้ทั้งเครื่องซักได้ทั้งมือบางบ้านก็ใช้ใช้ปัดแบบนี้ค่ะก็คือตัวนี้ขนจะไม่หลุด
ขนไม่หลุดนะจ๊ะ
มีกี่สีมี
ขนไม่ฟุ้งตัวนี้มีอยู่สี่ลายค่ะตอนนี้เป็นเป็นลายที่ขายดีเป็น the best มากปกตินะตองขายอยู่ที่นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่ขาย
แต่วันนี้ไม่ขาย
ไม่ขาย
ต้องขายเพียง
สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชม
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะรุ่นนี้
ทุกคนพี่แนะนำให้ซื้ออย่าซื้อผืนเดียวเพราะเนาะเอาไปเป็นของขวัญนะแม่เนาะ
อันนี้น้ำหนักกำลังดีนะคะ สองจุดสอง กิโลกรัมไม่หนักเกินไป
แล้วมีรุ่นไหนไหมอ่ะ
อีกรุ่นนึงตัวนี้อันนี้จะเป็นผ้าห่มขนมิงเหมือนกันค่ะขนมิงสองชั้น
มิงสองชั้น
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเป็นผ้าห่มสองผืนแบบเมื่อกี้แต่เย็บประกบกันอันนี้สองชั้นของแท้นะคะแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ห่มได้ทั้งห้องแอร์และ open air แม่ห่มได้เลย
ไม่ร้อน
แปลกเหมือนกันไม่ร้อนใช่ค่ะห่มได้ทั้งคืนที่ขนาดเจ็ดฟุตค่ะ
เจ็ดฟุตด้วย ก็ซักได้ทั้งเครื่อง
ซักได้ทั้งมือเหมือนกันอบแห้งได้ด้วยผ้าไม่หดไม่ยืดไม่ย้วยนะจ๊ะ
นี่รุ่นนี้เท่าไหร่เนี่ยรุ่นนี้
ตัวนี้เหรอคะตัวนี้นะคะปกตินะคะตัวนี้ปกติขายอยู่เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อย
แต่มาในรายการผู้หญิงทำมาหากินต้องขาย
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบบาทใช่
นุ่มค่ะนุ่ม
รุ่นนี้ดีนะรุ่นนี้เลิศนะรุ่นนี้เลิศ
แม่
ยังมีอีกรุ่นนึง
อะไรอ่ะ
ผ้าห่มขนแกะเด็กขนาดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยสี่
แอลลี่ไงคุณแม่
ใช่อีกด้านหนึ่งจะเป็นขนแกะนุ่มๆนุ่มๆนะคะแล้วก็เป็นสองชั้นด้วย
อันนี้ก็พก
ซักมือซักเครื่องได้
ได้หมดเลยแม่แล้วขนไม่หลุดอันนี้คือตอบโจทย์ค่ะบ้านไหนมีลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าเราเดินทางบ่อยอย่างแม่เดินทางบ่อยอย่าง
ใช่ห่มในรถ
แม่ห่มในรถมันนุ่มตอนนี้ปกติขายสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะวันนี้ไม่ขายจะขายอยู่ราคาเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
ย้ำโปรอีกรอบนึงค่ะน้องใบตอง
ตัวนี้จะเป็นผ้าห่มใยไหมมิ้นนะคะที่ขยี้แล้วมีกลิ่นหอมรุ่นนี้นะคะปกติตองขายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายค่ะวันนี้ขายเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทราคานี้พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะคะตัวนี้จะเป็นนาโนหนานะคะตัวนี้ขนาดหกฟุตนะคะรุ่นนี้นะปกติต้องขายอยู่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่ขายค่ะวันนี้ขายเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
เป็นผ้าห่มนาโน
เป็นผ้าห่มนาโนค่ะและอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นไซส์ใหญ่สุดนะคะของตองตอนนี้เลยที่มีนะคะเป็นผ้าห่มขนมิงชั้นเดียวค่ะขนาดแปดฟุตน้ำหนัก สองจุดสอง กิโลกรัมค่ะตัวนี้นะปกติต้องขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายค่ะวันนี้ขายเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งรุ่นนะคะอยาก present มากเลยผ้าห่มขนมิงสองชั้นน้ำหนัก สองจุดแปด กิโลกรัมตัวนี้ขนาดเจ็ดฟุตนะปกตินะคะตัวนี้ต้องขายอยู่นะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะวันนี้ขายเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะราคานี้พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะและอีกหนึ่งรุ่นค่ะวันนี้ที่อยากใช้เฉพาะเด็กๆหรือว่าพกพาในรถนะคะเดินทางขนแกะเด็กนะปกติขายอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ขายเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะราคานี้พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหมดเลยนะคะสั่งซื้อทาง Facebook นะคะที่ Facebook ใบตอง Bedding Shop to you นะคะหรือแอดไลน์แอดนะคะมีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ แอท บี ที บี ดี เอส ค่ะหรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเลยนะคะหรือว่าจะโทรศัพท์สอบถามที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง เก้า แปด สาม เจ็ด ค่ะใบตองมีทีมงานนะคะคอยบริการคุณพี่อยู่ค่ะแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าผ้าขนหนูคือมันพันไม่ได้มันไม่ใช่ผ้าขนหนูมันเป็นผ้าคลุมผม
ผ้าคลุมผม
จะหลุด
นะ
แบบนี้เลยแม่ติดตรงนี้เลย
เราซื้อเฉพาะคลุมผมเลยใช่ไหม
ใช่ผ้าคลุมผมสำหรับ
สระผมอ่ะ
ใช่เวลาสระผมแบบนี้เลยแม่แล้วก็ใส่แต่งหน้าได้ด้วย
นี่
สะบัดสะบัดสะบัดไม่หลุดไม่มีทาง
คุณผู้ชมค่ะไม่ซื้อไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแม่ค้าโชว์ขนาดนี้โทรเดี๋ยวนี้เลยคุณผู้ชมค่ะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง เก้า แปด สาม เจ็ด วันนี้ขอบคุณใบตองค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแม่
เดี๋ยวพวกพี่อุดหนุนนะวันนี้ตอง
ใช่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเจ๊เปียเชฟเฟรมรออยู่แล้วสักครู่ค่ะ
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้ อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
แล้วเรื่องของคุณภาพล่ะคะหนูยัง
มาตรฐาน
มันได้ยังไง
เหมือนเดิมค่ะคงคุณภาพเหมือนเดิมก็คือตอนนี้ต้นทุนการผลิตค่อนข้างที่จะสูงขึ้นเยอะค่ะเรายังใช้วัตถุดิบเดิมอยู่เพราะว่าลูกค้าติดกับสิ่งที่เราเคยสร้างตั้งแต่แรกถ้าเราเปลี่ยนมันอาจจะเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะ
ยังไงเค้กลูกขายปอนด์เท่าไหร่
ถ้าเป็นราคาปลีกค่ะก็จะอยู่ที่สี่ร้อยบวกแล้วแต่แบบแล้วแต่ลายค่ะแต่ถ้าเป็นราคาราคาส่งอยู่ที่สองร้อยขึ้นไปค่ะเริ่มต้นที่สองร้อยลูกค้าสามารถไปต่อได้ที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยค่ะ
อ๋อ แล้วนี่น้ำเปี๊ยะเขาเนี่ยสวยเนาะ
เนาะ
สีลุ้งมากเลยอ่ะ
ดูเขาเข้าใจออกแบบอ่ะ
ใช่
เฟรมเขาใจออกแบบอ่ะ
ทางนี้มีอะไรใหม่บ้าง
เมนูใหม่ที่หนูเพิ่มขึ้นมา
ยำปลาดุกฟูเลยแม่แล้วก็พวกเมนูยำเมื่อก่อนจะเป็นตำกุ้งสดตำปูม้าตอนนี้ยำกุ้งสดยำปูม้าแล้วก็เมนูตำปลาดุกฟูและยำปลาดุกฟู
แล้วราคาล่ะยังเป็นยังไงอยู่บ้างเปียจ๋า
ราคาเดิมเลยแม่ตั้งแต่ยังไม่ได้ออกรายการทุกวันนี้ก็ออกรายการแล้วก็ราคาเดิม
ตอนนี้ราคาของมันขึ้นมากหนูก็ไม่เพิ่ม
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น
แต่ความสดของเขาเป็นไงฮะขึ้นชื่อนะหนูยังเลือกความสดยังไงอยู่บ้างลูกหนูมีวิธีการเลือกของหนูยังไง
ก็อันไหนถ้าวันไหนไม่มีของไม่สดหนูไม่เอาไม่ไม่เอามาขายเลย
ไม่ขาย
ออเดอร์วันนั้นไม่มีไม่เอา
จะอะไรที่มาฟรีดฟรีดเนี่ยหนูไม่เอา
ไม่เอาของสดหมดแล้วหมดเลย
เป็นไงฮะพี่สุ
อร่อยมากค่ะน้ำยำปลาดุกฟู
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมวันนี้เราเรียกน้องๆมาด้วยความภาคภูมิใจในความสามารถและก็ความมุ่งมั่นอดทนของน้องๆอันนี้คือความเก่งของเขามันทำให้เขาผ่านเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งเคยคุยในรายการของเราต้องบอกว่าแต่ละคนมาในสภาพที่แบบน้ำตาคุณผู้ชมอ่ะในวันนั้นน่ะเนาะย้อนเล่าหน่อยว่าเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาประสบการณ์เราคือ
ตกงานช่วงโควิดค่ะแต่ก่อนตกงานก็คือเราวางแผนว่าเราจะสร้างครอบครัวแล้วก็เพิ่งซื้อบ้านกันแล้วทีเนี้ยก็เลยพอมาตกงานปุ๊บหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วเราก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เขาจ้างออกอะมาเปิดร้านในห้างเปิดได้ประมาณสองอาทิตย์อะค่ะเขาปิดห้าง ก็คือจากตกงานร้านก็ต้องปิดแต่ทุกอย่างยังจ่ายเท่าเดิมหมดเนี้ยค่ะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแย่
เห็นบอกว่าหนูกับแฟนอะมีกฎตั้งด้วยกันว่า
ห้ามท้อพร้อมกัน
ห้ามท้อพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
ผัดกันท้อ
เลยอ่ะจะได้แบบว่าเวลาอีกคนหนึ่งท้อจะได้อีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คอยให้กำลังใจกันเนาะ
ถ้ามีคนหนึ่งท้ออีกคนปลอบกันยังไง
เราก็จะพูดกันตลอดว่าชีวิตเรายังดีกว่าอีกตั้งหลายชีวิตที่เราเหนื่อยก็คือเรายังต้องรักษาสิ่งที่เราสร้างไว้แต่มีอีกหลายชีวิตที่เขาไม่มีเลยเขาต้องดิ้นรนมากกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะ
มาทางของเจ๊เปียก็ไม่ได้แพ้กันนะสู้ไม่แพ้กัน
ที่เคยมาบอกในรายการของเราด้วย
ช่วงที่ลำบากที่สุดของเปียในช่วงนั้นที่เล่าในรายการคือ
ช่วงที่เรียนแม่เรียนมหาลัยเทอมหนึ่งไม่มีเงินกินข้าวต้องไปหาข้าวในถังขยะกิน
คือตอนนั้นเนี่ยมันมันอดอะมันหิวอะ
ข้าวกล่องอะแม่ข้าวกล่องที่เขากินแล้วก็เหลือ
ไปแล้ว
หนูก็ไปเปิดในกล่องนั้นนะกิน
อย่างนั้นแหละเปียเหรอ
จะกลับบ้านไม่มีตังค์กลับบ้าน
พอกลับบ้านไปเจอพ่อแม่เป็นไง
หาบแบกขายของที่หน้าทะเลอะทั้งทรายแล้วก็ร้อนเขาเดินเขาก็ตัวเล็กนะแล้วเขาก็เดินแบบลำบากมากเราเห็นตรงนั้นอ่ะมันเตะตาเรามากแล้วจำจำทุกวันนี้เลยว่าพอแล้วเราไม่เรียนแล้วออกเราจะออกมาช่วยพ่อกับแม่
คือมันเจอทั้งสองอันเนี่ยเรา ไม่กล้า
ไม่กล้า
ที่จะนิ่งดูดายเพื่อที่จะแบบใช้เงินพ่อแม่ในการเรียนอย่างเดียวหนึ่งต้องหาคุยขยะกินสองมาเห็นพ่อแม่ที่ต้องแบบทำมาหากินเพื่อลูกอ่ะเพราะฉะนั้นมันทำให้เปียวันนั้นเนี่ยคือไม่เขาต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งลุกขึ้นมาเพื่อที่จะทำมาหากิน
ใช่
ตอนนั้นหนูลุกขึ้นมาอันแรกที่หนูทำคือ
เดินขายไก่เนี่ยขายไก่กับส้มตำเดินแบกเลยนะคะนี่แหละอันนี้แหละแม่อันนี้แหละตัวนำเสนอของหนูเลย
ไก่อย่างนี้เลยอันนี้คือใครย่างให้สูตรของใคร
สูตรของพ่อกับแม่
อ๋อเหรอ
เนี่ยแหละตัวนี้แหละแม่
ใช่
ค่ะน้องเอามาพอดีเลยสี่จานพวกเราคนละจาน
เห็นบอกว่าทั้งคู่มีความในใจอยากพูด
อยากจะขอบคุณคุณแม่แม่และรายการผู้หญิงทำมาหากินที่ทำให้ชีวิตแม่ค้าคนนี้ได้มาออกรายการจากวันนั้นจนถึงวันนี้จากชีวิตที่ว่าสี่สิบบาทห้าสิบบาทตอนนี้ก็เป็นล้านแล้วค่ะ
โอ้ ฟังแล้วชื่นใจ
เราอ่ะเป็นแค่ปลายทาง ต้นทางอ่ะข้างในอ่ะมันดีในใจหนูอ่ะมันดีหนูทำให้พ่อให้แม่หนูทำด้วยความสุขหนูทำด้วยความจริงใจลูกค้าชอบพวกเราอ่ะเป็นแค่จุดนิดเดียวเองลูกก็พวกเราต้องขอบคุณหนูด้วยแล้วก็ชื่นชมชื่นใจเนาะที่เห็นหนูประสบความสำเร็จด้วยใช่
ส่วนทางด้านเฟรมมัน
และ ส่วนเฟรมเชิญค่ะ
เฟรมก็อยากจะขอบคุณทางรายการแล้วก็แม่ๆทุกคนด้วยนะคะที่ให้กำลังใจวันนั้นแล้วก็คือเปิดโอกาสให้เราได้มายืนจุดนี้มันทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปจากยอดขายติดลบ
ค่ะ
สู่ยอดขายหกหลักได้เลยภายในไม่ถึงปี
มีมีเรื่องหนึ่งของเฟรมค่ะคุณผู้ชมวันนั้นเนี่ยหลังจากที่เราอัดรายการจบแล้วด้วยความที่เขาอ่ะมีกับแฟนมีมือถือเครื่องเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วเขาต้องรับงานทั้งสองคน
อืม
แล้วเราก็เลยบอกว่าให้เด็กๆอ่ะไปติดต่อเฟรมทีว่าเอ่อไม่ต้องไม่ต้องใช้เครื่องเดียวได้ไหมทางเราจะส่งมือถือไปให้อีกเครื่องนึงคือโทรไปต้องไม่รู้กี่ครั้งเฟรมกับแฟนก็ก็คือไม่มีเวลาที่จะมารับมือถือเพราะอะไรอะลูก
ออเดอร์เข้าเยอะมากเลยค่ะตั้งแต่รายการตั้งแต่ออกรายการไปคือออเดอร์เยอะมากแล้วหลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเฟรมก็เลยคิดว่าเก็บไว้ให้คนที่แย่กว่าเราดีกว่าเนี่ยค่ะใช่
โอ้
ถ้าอย่างนั้นพี่นวมขออนุญาตให้ทีมงานเก็บยอดนี้ไว้สำหรับใครคนใดคนหนึ่งที่ในอนาคตมาในรายการผู้หญิงทำมาหากินแล้วเราจะได้มีโอกาสส่งต่อขออนุญาตให้เอ่ยชื่อเฟรมมีส่วนร่วมในนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้เย่สุดยอดมากขอบคุณมาก
น่ารักมากเฟรมอ่ะ
น่ารัก
ขอบคุณ
คุณแม่คะ
น่ารัก
มาก
เรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะมากหลังจากที่ทั้งสองคนนี้มาออกรายการเราแต่ที่ดียิ่งกว่านั้นคือทางเปียค่ะได้ข่าวว่าเขาแต่งงานแล้วด้วยนะ
อ่าฮะ อ่า ใช่
ดูดิ
โอ้
เธอบังคับเขาใช่ไหม
หนูอยากถ่ายพรีเวดดิ้งเฉยๆแค่อยากถ่ายพอถ่ายแล้วอะเขาขอแต่งเลย
อ่าแล้ว
โอ้
ถ่ายแล้วทำไมไม่แต่งเลยล่ะอย่างเงี้ย
อ่า
เอ้ย คุณชื่นใจเพราะว่าหนูช่วยกันทำมาหากิน
ใช่
อืม
วันนี้มาทั้งสองบ้านเลยนะทั้งบ้านน้องเฟรมแล้วก็บ้านน้องเปียสวัสดีนะคะสองน้องค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเจมส์แล้วก็บ้านน้องเฟรม
ค่ะ
ขอขอบคุณทั้งสองครอบครัวนะคะที่วันนี้ให้เกียรติกับรายการผู้หญิงทำมาหากินมาให้พวกเราได้ชื่นใจถ้าจะไปอุดหนุนเปียให้ไปได้ที่ไหน
หน้าโรงเรียนเบญจมาศจังหวัดเพชรบุรีเลยค่ะ
ที่เพชรบุรีเลยนะ
ค่ะ
ถ้าจะโทรหาน้องเฟรมออเดอร์ได้ที่ไหน
ของเฟรม Facebook ก็จะเป็นหนูดำคิทเช่นค่ะส่วน ไอ จี ก็เป็นหนูดำคิทเช่นเช่นกันค่ะ N O O D A M K I T C H E N ค่ะโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม แปด สอง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ
ขึ้นให้นะ
น้องเปียบอกเบอร์ได้ไหมลูกของหนูด้วยลูก
ได้ค่ะศูนย์แปดเก้าค่ะหนึ่งสี่เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสามนะคะ
อ่าติดต่อได้เลยนะ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมไปหาน้องเปียไม่ผิดหวังนมยังระเบิดยังเด้งยังเด้งเหมือนเดิมยังเด้งเหมือนเดิม
เบอร์เดียวนะ อ่า เออเออเออ
วันนี้
นี่
ยังขย่มได้
ขอบคุณนะคะน้องเปียขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องเฟรมด้วยค่ะ
ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยลูก
ขอบคุณมากเลยลูกอ่ะ
อ่า วันนี้คำคมขออนุญาตให้น้องเปียเป็นคนอ่านได้ไหมคะ
อ่ะน้องเปียอ่านสิลูกอ่านตามนั้นเลย
ไม่ใช่แค่นมล้ำหน้าแต่ลีลายังล้ำเลิศนะคะ
คุณผู้ชมพบกับเราได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะบ่ายสองยี่สิบนะคะทางช่อง
ทันกันจริงๆ
WORKPOINT หมายเลขยี่สิบสามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หมายเลขยี่สิบสาม
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำ